ทุกคน events มาแล้วทุกคน the events
The games
the games อะ
Portal to games collect earn items
เออ ใช่ the games
Got it กดเลย
ทุกคนก็ที่
อาอยู่ทีมไหน
อยู่ทีมไหน
อันนี้กับตันไอบาโกอันนี้ไอเบลล่าพิงลีฟไอเบลล่ากับมิสเตอร์บูมช็อตกับอันนี้ก็คือ
เธออยู่
Socks for 3ไอ Socks คนนี้เดี๋ยวเรา search ให้ดูดู ไอ Socks คนนี้
แล้วก็นะทุกคน อุ้ย
เดี๋ยวเอา Socks คนนี้เล่น Roblox ด้วยอะมาถึงเล่นเยอะด้วยอะไอ Socks คนเนี้ย เห็นนะอยู่ทีมนี้ อ๋ออยู่ทีมนี้แล้วก็ อันเอามี Project Supreme แล้วก็ Creecraft Nightbox แล้วก็ Lana
คือคราฟเหรอ
แล้วก็
อันเนี้ย
แล้วก็ Bernier Noki อะไรสักอย่างเธอเลือกทีมไหนอะ เราเลือก Creecraft นะ
คือคราฟเหมือนกัน
หรือ Giant Feet วะ
อันไหนดี
เออแต่ Crimson Cat มันใส่โบมันเอ้ย
แปลกๆนะแปลกๆแต่เราอยากอยู่กับคิวแคฟอะ
เอา
แต่ว่าหน้าปก มันแปลกๆนะ
The Maddie Ninjas
แต่
เออCreecraft ก็ได้เพราะว่า Creecraft มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะชนะ
จริง
อ๋อ เฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรา search Google ทีมอะไร
ทีมอะไรดีสุดอะ เราควรเลือกทีมไหนดี
ทีม to pick โอเค
ทำไมคิดแคปเลือกทีมเนี่ย
เดี๋ยวเราดู reward thing อ๋อ เออให้เลือกทีมไหน เออนี่มันต้องเลือกทีมสักทีมนะ Creecraft ก็ได้
ก็ได้กดแล้วนะ
เออ
ถ้าเกิดเธอกดฉันกด โอ๊ย ฉันได้อะไรอะเค้ก
เออแต่ว่าสีชมพูมันจะได้เล่น Bee Swarm ไงเราทรยศ Bee Swarm ไป
อะไร
เฮ้ยเราได้แล้วกดโอเคดีกดโอเคดี
อะไรอะไร อะไรนะคุณอะไร
กด yes
สวยอะไรอะใส่อะไรอะ
กด cancel เออกด cancel ไปไม่ต้องตั้งชื่อตัวละครหรอก เออแต่พอเราทรยศ Bee Swarm
ทำไมทรยศ
เพราะ Bee Swarm อยู่ทีมสีชมพู
อ่ะเราก็ทีมสี
ไม่เราทีมสีแดง
ไหนหน่อยนะขอดูหน่อย ทีมสีชมพูไหนอันไหน
เอาทีมสีชมพูเหรอ ตรงนั้นอะ Pink Warriors ไอ้ Boom Shot
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวนะเราอยู่เฮ้ยเราอยู่อันดับหนึ่งดูดิ
หมาเนี้ย เอ้ย
เราอยู่อันดับหนึ่ง
อะไร เอ้ย
โอเคไปเล่นมินิเกมมันเปล่า หรือต้องชนะอยู่แล้วเพราะ
โอ๊ย
Night Fox
ช่วย
ทีม แบมดี้ไปไหนดี
โอ้ยน้องคุงดูดิ
อ๋อนี่ไง ดูหาพวกนี้
เฮ้ยดูคุณ
ไปเร็ว
ฉัน
นี่กลับมา
แล้วก็
เพิ่งเล่นเกมไอ Determine อันนั้นเสร็จจำได้ว่าเกมอะไรนะ Determine ที่หาคนละ แต่ดูดิ ตอนนี้เรานำอยู่เรานำอยู่ โอเคดู quest ดิ ฟังเพลงดีกว่าคุยกับ helper bot ดิเดี๋ยวคุยหญิง
และมีมินิเกมเหลืออะไรอ่ะ มินิเกมเหลืออะไรอ่ะนะคุณ
ต้องเล่นเกมบางอันอะ
เราอยากได้นี้ที่สุด
โอเคมันนี่ปะleave หาเกมที่ The Games The Bee Swarm ดิ Bee Swarm อยู่ใน The Games ปะ ดิ leave
มีต้นหูด้วยไม่
อันนี้ Event Hub
เอา แล้วก็นะทุกคน
เฮ้ย Bee Swarm อยู่ใน The Games เข้ามาเร็ว
จริงเหรอเดี๋ยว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 
เอามาเร็ว
เอองั้นฉันอยากได้อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนไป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 
ไป Bee Swarm อยู่ใน The Games
ทุกคน
ไม่ต้องออกออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมัน
ไม่เป็นไรรีบไปเลยรีบไปเลย
แต่ถ้าเกิดมันมี
ไม่เป็นไร
แค่ไปกับไปกันนี่ทุกคน มีสวมีสว
นี่ไง The Games Sunbear Stop. What's with all the snow? It is summer, right? Sunbear. This place gets weirder every time.
ทุกคนทุกคนไปแล้ว
It's true. In my just to this quant. ดูดิ ดู quest เธอดิกดดู quest อ๋อ ขึ้นนี้ ง่ายเก็บ 200 pollen แล้วก็ hit golf ball quaint
ไหนอะไหนอะ
ตรงเนี้ยแค่เก็บง่ายมาก แค่กดไปทีนึงสองทีดู quest เธอ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ golf ball เข้าไป เธอต้องเอา golf ball เข้าไปในนั้นเห็นปะในรูอะ
แล้วกดปุ่มไหนอะ กดปุ่มไหนอะ
ก็แค่กดตีกอล์ฟไป อ๋อ ให้กอล์ฟมันเต็ม
ทุกคน เฮ้ยอะ ไปเร็วคุณมาเร็ว
ไปบ้าง
เอ๊ะเราได้แล้วเราเสร็จแล้วเราเสร็จแล้ว เรา
ทำเสร็จแล้วเหรอใส่เข้าไปแล้วเหรอ
เออ
ไปคุยดิ
เอ้า
อ๋อ ในแดนดิไลออนตรงนั้น
อ๋อ
เขามีรางวัลใน Bee Swarm ด้วยกับ The Games
ไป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  โอ้ยฉันได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเย้ ไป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  ตะเกียนไป
คุยอีกดิ ดูดิ อ๋อใน Blue Flower แล้วก็จัดการ Rhino Bee สองตัว
อะไรไวโนบี
เธอก็รู้อยู่ Beetle อะไอตัวเนี้ย
แล้วทำไมพูดว่าไวโน
เออ มันชื่อว่า อ๋อ Rhino Beetles Fruits
อะไรอ่ะรั้วนี้เอาไว้นะ แต่มันก็ต้องรวมเกมทุกเกมแล้วเราจะตั้งชื่อว่าอะไร
เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยอัดคลิปใหม่ Oh, and watch out for the mushroom.
โอเคมา
อ๋อ ห้ามโดนตรงนี้ไม่งั้นมันจะบอลจะตกลงไป โอเค quest อันแรก the games let the go
เฮ้ยเราได้ achievement เพราะว่าเราเก็บอันเนี้ย เพราะคงเราได้ achievement เราเก็บอันนี้ไป
เฮ้ย golf เออ ตอนนี้
มันมีหา มันมีต้องหา
เราแค่ต้อง เอ้ย เฮ้ย เราควบคุมบอลยังไงอะ
ก็ เห็นตรงชี้ไหมล่ะ เห็นลูกชี้ไหมล่ะ ใช่ไง ก็ควบคุม กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเต็มแล้วก็กดฮิต ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องทำใหม่หมด เมื่อไหร่มันจะเกิด
เฮ้ยมันใกล้เข้าได้แล้ว
เมื่อไหร่มันจะเกิดอะ
เฮ้ยเราได้ฮันนี่ด้วย โอเคปะ
เมื่อไหร่จะอีบีโดมันจะเกิด
ดู quest ดิดู quest ดิ
อันนี้ข้างบนข้างบน
เฮ้ยดูมี The Hunt Boost ด้วยอะ
นี่ บีโดบีโด เสียงอะไร อ๋อ ต้องตรงนี้อย่างเดียว รอทุกคนรอ
ได้
หน้าน่ะนะคุ้งฉันไปที่อื่นก่อน
ดู quest เถอะก็ไปจัดการบีโดข้างบนดิ
ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่นับ
อ๋อ มันเข้ายังอ่ะ golf อะ
ยังอ๋อ ฉัน อันนี้ไปแล้วไง
ถ้ามันเข้า
อันนี้เหรอ
เออ golf
อ๋อ ฉันนั้น อ๋อ มันมีบังด้วย นี่ไง นี่
เออโคตรดีอ่ะ อ๋อ ถ้าเกิดโดน target ก็จะได้ sweet rewards เธอโดนลบตายปะ สนุกวะ
อีกอันหนึ่งอีกลูกหนึ่งมา
ตอนนี้ก็คือตี 1หรือเที่ยงคืนไม่รู้ โอเค เอาเลยเอาเลย โอเค อ๋อ เธอต้องให้มันโดนด้วย สองอัน ให้โดนตรงนี้ด้วย
เมื่อไหร่บีโดจะเกิดอะทุก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปจัดการ beetle ตรงที่อื่นก็ได้
เป่าเราจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย
Beetles กระเป๋าเธอจะเต็มเลยจ้ะ ไม่โกฟะให้โดนอะ
อะไร
สองอัน
อ๋อฉันทำไปแล้ว
ก็ทำสองอัน ให้โดนอันนี้ เดี๋ยวเรา เคมไฮฟ์เราไว้ เออไฮฟ์เธออยู่ตรง
อีตัวอะไรวะ
อือ
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
เธอโชคดีนะ เธอได้ของโคตรดี นี่ทำไมเธอไม่ทำ honey ตรงนี้ดูไฮฟ์ดูทำไมเธอไม่ทำไฮ
เนี่ยพวกนี้ คืออะไรอ่ะ
ดูขึ้นดิ convert pollen to honey token ง่ายๆก็คือแปลงร่างดอกไม้ในกระเป๋าเออเขาทำให้วิ่งเร็วขึ้นกับผึ้ง
เนี่ย
อันนี้คือทำให้ดอกไม้กลายเป็นน้ำผึ้งนี่ดูดิทำไมเธอไม่ทำฐานตรงนี้แล้วเราทำฐานตรงเนี้ย โอเค เฮ้ย
ก็มันมีรูอยู่
ดูดิ เราขอเตะกอล์ฟเธอเตะกอล์ฟ
เอ้ยมันมา
quest เธอเสร็จละ
เฮ้ยได้ยินเสียงปะ เราทำ quest เสร็จแล้ว อ้าวทำไมมันไม่นับป่ะ
ต้องโดนอันนี้ด้วย อันนี้เราทำให้มันไปไกลๆยังไงอะ มันไปโคตรช้าเลยอันนี้ทำให้มันไปไกลๆเอาเราเก็บกำดรอปไม่ทัน เอ้า คนเขาจะ
ฉันเอง
เรอ หยุด
<laughs>
ทำไมมันโดนยังไงอะ โดนยังไงอะมันเด็
ไม่รู้สิ ก็เอาไป อันนี้โดนนี้สิ ฉันคิดว่าฉันโดนนี้ดีกว่า นี่ฉันได้แล้ว
อ๋อได้แล้วได้แล้ว ได้เหมือนกัน
ไปเอา quest ใหม่ดีกว่า
เออเราไปไม่ได้ โอเคเข้าละทีนึง ได้น้อยนะเนี่ย เราขอดูดิมีกอล์ฟอยู่บนภูเขาเปล่า นี่คือโคตรตื่นเต้นเลยอะน้อมเดคืออัปเดตเร็วมากเลยเนาะช่ำดีแบบตอน
จริง
เมื่อกี้ยังเล่น Determine อยู่เลยเนาะออบบี้อะจัดการบอสแล้ว
อ่าโคตรแบบ
อยู่ดีๆ เมื่อเรารีบออกไปดู โอ้โห มาเลยอะ
อยู่ดีๆมันก็มาเลย
ด่านหลังๆไม่มีโกลฟามินดี้โคตรแย่ ด่านหลังๆไม่มีโกลฟามินดี้
ขึ้นไปดินั่นไงนั่นไง
เฮ้ยมันโดนชิคเก้นเกิด
มาโดชิเก้นโดน
แต่โจมตีไม่ทันหรอก ช่างเถอะไปตอนนี้เรา ไปคุยนี่เราทำให้
ทุกคน
อันนี้เราทำให้มันไปไกลๆมากยังไง เราทำให้มันไปไกลๆยังไง
อันนี้ฉันมี ฉันต้องการในอันนั้น ใช่ฉันจะไปหานั้นดีกว่า quest เราคืออะไรอีกอะ
อ๋อไปคุยดิอ๋อ ไม่คนละอันเธอต้องไปคุยกับเขาอีก อ๋อยิ่งไปไกลๆดิดูยิ่งไปไกลๆยิ่ง ต้องไปไกลๆเห็นปะ ต้องถอยหลังถึงจะโจมตีไกลขึ้น
อะไรอ่ะ ก็คืออะไรอ่ะ
อ๋อ sunflower ด่าน sunflower Let's go
มันโชว์ไปที่ร้านด้วยอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ มันโชว์ไปที่ร้านนะ
ไม่มีอะไร
cutscene อ่ะโชว์ไปที่ร้าน
ไม่ อ๋อแค่บอกว่าเอาตั๋วไปซื้อนั้นได้ เฉย เฮ้ยมี target ตรงนี้ด้วยดูดิ ดูดิมี target ตรงนี้ด้วย
แล้ว โอ้ยโคตรเบา
อ๋อถ้าเกิดเขียวก็คือโดนไปแล้วเข้าใจมั้ยดิดูถ้าเกิดเขียวก็คือโดนไปแล้วเห็นป่ะ
เดินตายแล้ว แต่ว่า
ดูดิเห็นป่ะ
ของฉันมันต้องอันนี้อ่ะ
ใส่เข้าไปในนี้3ที ให้โดนอันนี้3อันถอยดิ นี่นานหน่อยนะ นี่ดูเธอไม่ต้องรอไรโนบีเกิดก็ได้เธอแค่ขึ้นมาแล้วมาฆ่ามัน
ไม่ มันไม่นับ
ดูนี่นะ นี่นะ
นับ แต่ของเราไม่
มันนับ
เราฆ่าไปแล้ว ไอ้บอ
But the game 7 sheesh.
อ๋อฉันฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งแล้วฉันต้อง ตีกรอบลง
โอเค
เยี่ยมเลยป่ะ
There's some good aim now
เ
Not to earn this the second the game.
ชาติหนึ่งมั้งกว่าจะเสร็จอ่ะ
อ๋ออันนี้เขาสอนวิธีการเล่นด้วยมันดีเด้อไอหมีตัวอีเวนต์อะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาใน Bee Swarm เนี่ย เฮ้ยเราได้ Star Jelly อ่ะออกมา เธอไปพุ่งหญ้าตรงอื่นก็ได้ ไปฟาร์มพุ่งหญ้าตรงอื่น
โอ้อันนี้โคตรนานอ่ะไม่ไหว
Sprinklers คือโคตร OP อ่ะ
แต่มันบอกว่าต้อง
อ๋อ get a hole in field อันไหนก็ได้ แต่เธอต้องทำอันนี้ อ๋อมี quest ด้วยที่ใส่เข้าไปแบบ กดไปแค่ทีเดียวเพื่อใส่เข้าไปห้ามทำหลายๆรอบด้วยเข้าใจไหมดิ In just a single lunch. ไอ Dandelion Field Golf คือง่ายสุดละ
มันไม่อันนี้สักที
อ๋อเขาแค่ทิปเฉยๆว่าซื้อเครื่องมือใหม่ในร้านเห็นปะ
เอาคง ไม่ไหวกับนี้แล้ว
ก็ทำอันนี้ดิ
อ๋อ ขอบคุณที่บอก
อันนี้ง่ายขึ้นแต่ด้านรางวัลน้อยลงอันนั้นเวลเยอะมันก็เลยยาก อ๋อ
ทำไม่ได้ต้องอันนี้อย่างเดียวอะ โอ้ย อ้ายชิดแนว มันจะบังคับให้เราเอาเนี้ย
อ๋อมินดี้ก็คือเขาแค่สอนแบบต้องมีผึ้ง3ตัวถึงจะทำ quest ได้เข้าใจมินดี้ซึ่งพวกเรามีผึ้งโคตรเยอะเลย แล้วเดี๋ยวช่วยเอง ทำไมเธอไม่กบตรงเนี้ยมินดี้ดูทำไมเอาอันเนี้ยดู
มันเพิ่งสปอนเว้ย
รู้ก็ใช่ไงออมเดินอยู่ไกลๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอยู่เฉยๆออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ได้เครดิตได้เครดิตกัน
อยู่เฉยๆเอา
เอาเลย
อะไรวะ
แม่มันทีมกันได้ เอ้ยไปไกลๆถอยหลังไกลๆเออเอาเลยเอาเลยเอา
ก็เธออยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้ยไม่ออกไปก่อนออกไป
อันนี้เลี้ยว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 
เลี้ยวโอ้เนี่ยมันช้าเลย
ร้านนี้ก็ เอาเลย สวยเธอได้ปะ
แต่อีก
เครดิต
สองอันน่ะ
ตรงนี้ไงมันดีดู go ฟิกันนึง claim gingerbread ด้วยนะมันดี claim gingerbread ด้วย แล้วเรา admire อันนี้นะ โอเคเราได้น้ำผึ้งอุ้ยได้เยอะอยู่ admire the honey raft โอเคป่ะป่ะ ไม่มี target เนอะ คือต้องทำช็อต
ยังมันไม่ไปไหนเลย
เราให้มันอุ้ยมันจะเข้าดินแล้ว ต้องมันเข้าอ๋อเกือบเอ้ยเข้า target ป่ะ target ป่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้มันไม่
ไม่จะได้ target ไง
ได้มันไม่ได้น้องภูมิ
เอาแล้วมันจะมีไปทำไมอะเอาไปเถอะ
ก็มันได้อันนี้แล้วไง
ไม่ quest เรายังเลยอะนะ โอเคปะพามันไปอีกทีหนึ่งปะทำ
อ๋อ
quest เราเฮ้ยได้ ticket คนเยอะ โอเค
อุ้ยมันโดนดิ
เฮ้ย
มันหายไปแล้ว
เอาไม่เป็นไรอันนี้เธอครอบคลุมเดี๋ยวเราช่วย
เอ้าเธออะควบคุมเพราะว่าเธอเนี่ย
โอ้ ย
เธอ ดูลูกสองโอเคปะถ้าเกิดไม่ได้เอ้ยอย่าไปทาง
โอ้ยมัน
เธอทำไมให้ไปทางนู้นนะเธอดูลูกศรสิ
เธอ
มันไปทางมั่วเพราะว่าเธอยืนอยู่อะ เธอต้องเป็นคนบังคับเพราะว่าฉันบังคับไม่ได้เลย มันหายไปเลยเอานี้
อย่าลืมไปดูตอนกันก่อนครั้งแรกที่พี่เล่น Bee Swarm ในรหัสใหม่ของพี่นะ ดู episode 1ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลย
ยี่
ไปเลย เอา เราเหลืออีกหนึ่งอ่ะ เธอ
เนี่ยเหลืออีกหนึ่งเหมือนกัน ไป
ดีป้าได้ทีมเวิร์กมันดี ที่จริงมันไม่ค่อย โอ้ย
อ้า
เธอเคมานี้ยังอ่ะมันดีเก็บยัง
โดนดิน เออ
ในที่สุด ควบคุมยากแต่เมื่อชินก็ได้หรือเปล่าเธออ่อมขุดตรงมัดได้ด้วยนะรู้ปะ
รู้ขุดไปแล้วด้วย
สำหรับพวกคนที่เล่นนานแล้วมันก็จะป่าเถื่อนมากตรงนี้เนาะใช่ไหมเพราะมีผู้เล่นเยอะเนาะ เย้ทำ
เย้เรา quest เสร็จแล้ว
quest เหรออ๋อมินดี้ quest นี้ด้วย quest นี้ด้วยมาดู
อีก quest หนึ่งอ่ะ
hit in one go ก็คือ one shot ไปเลยอะ one shot เลยอะ
ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ได้เนาะ
ได้ เธอต้อง one shot แบบ one shot มันเข้า goal ไปเลยอะห้ามสองช็อต
ไม่งั้นมันไม่นับเนาะ
เรา convert pollen แล้วอะ
แต่ ตรงนี้มันอันนี้
quest เธอก็คือ pollen แปลงร่าง pollen เป็น honey ไปแล้ว
เดี๋ยว
แปลงร่าง pollen แปลงร่าง pollen เป็น honey เอาเลย โอ้
เดี๋ยวเราคงอยู่เฉยๆเฉยๆให้ลูกศรมันไปทางนั้นลูกศรมัน
มันไม่ one shot
ไปทางนี้ลูกศรมันต้องไปทางนี้ อันนี้นี่เดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เธออยู่เฉยๆเธอออกไปก่อนออกไปก่อน
ถ้าแปลงร่าง pollen เป็น
ได้ละ
honey ดิเวทเธอ ได้ ticket ด้วยเยอะจังวะ
พอเล่นเป็นฮันนี่เหรอ นี่เนาะ
เออ แปลงร่าง ตัวแค่นี้เติม 2,500 ซึ่งง่าย
ง่ายมาก
boost นี้โคตรกากเลยเนาะ boost เนี้ยโคตรกากเลย
เอามันเกี่ยอ๋อได้ เชื่อ
แต่เพิ่ม speed เออเอาทำเสร็จยัง เออ เสร็จแล้ว เร็วมาก แบบนี้ปะเราต้อง one shot มันเลยอะ
แต่มันเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอาจจะ
นี่ไง one shot มัน คอลลาบอลนะ อ๋อไม่ได้ one shot มันไม่ได้ เฮ้ย เรา one shot มันได้มันดิเธอ one shot ดิ one shot ให้ไปไกลๆ ถอยไปไกลๆ เล็งไปถอยไปไกลๆเธอไม่ assist อะ ไม่ one shot นะเธอต้อง one shot อะไม่ใช่สองช็อต เฮ้ยทำ quest เหรอนี่ เก็บตรงนี้เปล่าเก็บ honey เปล่าเก็บเปล่า เธอทำ quest เหรอนี่มันได้ปะ
เย้
ไปเร็ว
ไป
Bee Swarm ไม่ได้อยู่บนทีมอะไรหรอก มันอยู่ทุกทีมนั่นแหละ
ดีพวกเราจะไม่ได้ทรยศวีซัว ใช่ปะ
เออ มันแค่หลีกเฉยๆว่าเป็นผ้าคลุมชมพู ผ้าคลุมที่ข้าง
เฮ้ยเราเสร็จ quest เสร็จหมดแล้ว
เออแต่ว่ามันที่ข้างหลังเธอมันมีปะ มันไม่มีอ่ะ ไอ้ผ้าคลุมเคปอ่ะ อ๋อมีอยู่เห็นว่าเธอเห็นอยู่อ่ะ <laughs>
เราเสร็จหมดแล้ว quest เราเสร็จหมดแล้วนะคุณ
เออเธอกลับไปที่ The Hub ออกเลยมันดิพูดดิบึ้ม
บ๊ายบายนะทุกคน เจอกัน คลิปอื่นนะทุกคนบ๊ายบา
ใช่แล้ว
ย คลิปอื่นที่พวกเราจะทำแบบนี้อีกเนาะ
โอเค